ว้าว
ไม่แต่พี่
ครับ
ดูมีออร่าไม่กล้ายืนใกล้เลย
เฮ้ย
คือผมคิดว่าพี่รู้สึกพี่ดูแบบเปล่งปลั่งมากมีหน้าตามีความสุขอะไรแบบนั้น
เหรอ
ใช่มันเป็นยังไง
จริงเหรอแต่วันนี้ผมว่าไม่มีใครมีความสุขเท่าผลิตหรอกครับจริงไหมครับ จริง
ขอบคุณครับเออแล้วต้องขอโทษอีกอย่างหนึ่ง
ครับ
วันนี้ผลิตไม่สามารถทำทางเดินรอบ Impact ได้เหมือนคอนเสิร์ตพี่
คุณไม่ต้องเดินเลย
เพราะงบประมาณไปอยู่ที่
อยู่ที่จอ
จอแล้ว
อ๋อและ
และเลเซอร์และ
เลเซอร์
ค่าตัวแขก
และค่าตัวแขก
ใช่ ก็คือหมด แบ เดี๋ยว
<laughs> คุณไม่ต้องเดินไงของผมมันต้องเดินเพราะว่าเราต้องแบบเชียร์ไงของคุณนี่อยู่ตรงนี้นี่ทุกคนก็แทบจะลุกมา ขี่คุณอยู่แล้ว
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ยืนดูอยู่หลังเวที
ขี่เลยเหรอครับ
ผมจะกอดก็ได้ครับกอด
เอาก่อนก่อนนะครับ bro แต่ bro ผมว่า bro แบบหน้าตา เปล่งปลั่งมีแบบรอยยิ้มมากกว่าพิเศษอ่ะ
เหรอ
ใช่
เพราะว่าเรามี
มีอะไร
สิ่งหนึ่งมาให้ผลิตเมื่อวานให้ไปแล้ว แต่ว่า รู้ใช่ไหม ซองกฐินซองกฐิน
โบจะทำวัดสร้างวัดก็ไม่บอก
สร้างบ้านผมนี่แหละไม่ใช่วัดหรอก
อ๋อเหรอ
ไม่เมื่อวานไม่ได้เขียนไงวันนี้ก็เขียนมาแล้วเนี่ย ขออนุญาตให้
โอ้
มันเป็นสิ่งที่เราเมื่อวานไม่ได้เขียนวันนี้ผมเขียนให้
ขออนุญาตรับครับ บอกว่าพี่แป้งผลิตโชครบกวนมาพบกันนะครับขอบคุณมากที่ให้เกียรติผมเสมอครับจาก
ใช่
พี่ปั๊บนะครับ
ใช่
เรียนเชิญร่วมทอดผ้าป่าสาว
<laughs> สามัคคี
ไม่ใช่ครับ สาวคนนี้คือใครครับพี่
เราให้ดูด้านหน้าก็พอให้ดูด้านหน้า
เฮ้ยจะแต่งงานเหรอ เฮ้ย จะมีเมียเหรอ พี่ป๊อปจะแต่งงานแล้วครับขอเสียงหน่อยว่า
ใช่
congratulations
คุณไม่ต้องแต่งเพราะเมียคุณเยอะอยู่แล้วเนี่ย
โอ้โห
ถูกไหม
ว่า
ฮะ นี่ พลังพวกเธอนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ
ใช่ นี่ถ้าเขาซื้อ Impact นะเขาซื้อไปแล้ว
ก็จะจองไปแล้วก็ได้แต่คุณอาจจะไม่รู้
หรอ
ใช่
ผลิตว่าอีกสัก2 ปีหรืออะไรเขาอาจจะสร้างโดมของตัวเอง
คือท่านผู้ชมมันเป็นเรื่องแบบสมัยก่อนนะคะ
อาจจะ อ่ะ แต่ว่าแต่ว่าแฟนพี่เป็นคน manage เรื่องไองานแต่งอะไรอย่างงี้ป่ะครับ
แน่นอนครับเราเป็น
ใช่ไหม
ผู้สนับสนุนใช่ไหมครับ
ใช่ไหม ใช่ใช่ไม่คือผมจะหมายถึงว่า พวกจริงๆการแต่งงานมันคงจะแบบมี detail เยอะอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแขกกี่คนครับ
โอ้ยน้อยกว่านี้เยอะมาก
น้อยกว่าแต่น่าจะเป็นหลักพันอะไรอย่างงี้ไหม
ครับ น่าจะประมาณ
เพราะ ว่าผมได้แบบคิดไว้แล้วคิดเผื่อไว้แล้วแบบไปเช็คสต็อกมา ก็คือจริงๆแล้วข้างหน้าเนี่ยมันจะมี บูธขายน้ำหอมอยู่ชื่อว่า Color Soul
ชื่อว่าอะไรนะครับ
Color Soul มาจากอิตาลี
โอเค ผมมีที่บ้านขวดหนึ่ง
อ๋อใช่ขวดนั้นแหละพี่อยากได้เป็นของชำร่วยไหมเดี๋ยวผมเช็คสต็อกให้เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวเช็คสต็อกด้วยมีกี่ขวดโอเคนะเดี๋ยวทำบิล เอาเป็นราคาต้นทุนไปเลยพี่แล้วเดี๋ยวผมทำเดี๋ยวทำผมแบบจ่ายหน้าซองให้
อ๋อจริงเหรอ ขอบคุณมาก ต้นทุนใช่ไหม
ราคาต้นทุน จะได้ พี่เขาจะได้แฟนพี่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเอาตรงนี้มาแหละ ดีไหมครับ พี่นิกเป็นสปอนเซอร์หน่อยนะครับพี่เจ๋อพี่สมภพครับ
ทำไมมันเงียบลงกว่าเดิมวะเมื่อกี้ ขอสปอนเซอร์ ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมาก ขอบคุณที่ให้เกียรติเรามาร้องเพลงด้วย
ขอบคุณเหมือนกันครับก็
ขอบคุณที่จะไปงานผมด้วยนะ ขอบคุณมากนะขอบคุณมาก
ผมก็จะยืนเต้นอยู่ตรงหน้าบาร์ครับถ้าอยากจะหาผมก็มาเจออยู่ตรงหน้าบาร์
โอเค
อยู่กับดา
เอาเหรอเหรอ โอ้ขอบคุณมาก
ได้ ก็ ดีใจนะครับที่วันนี้พี่ชายนะครับอีกคนหนึ่ง มาร่วมแสดงความยินดีแล้วก็มาร้องเพลงให้แฟนๆของผมฟัง งั้นฝากพี่ชายไว้อีกสักแป๊บหนึ่งได้ไหมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไป กดตังค์ก่อน
ขอโอกาสการ์ดใบหนึ่ง ช่วยใส่ซองให้ผมที
สัก4 5 6 7 8 9
20 30พอแล้ว
ไม่ต้องการมากไปกว่านี้แต่ต้องการคาร์โซ